ลูกอาเจียนบ่อยๆทำอย่างไร 90 ปีแข็งแรงวันนี้มีคำตอบครับ อย่าลืมกดติดตามกดดวงใจให้ผมด้วยนะครับ ลูกอาเจียนบ่อยๆ คุณแม่จะพบเห็นได้เวลาลูกไม่สบาย ลูกทานอาหารเยอะจนเกินไป หรือลูกทานอาหารที่ย่อยยากๆ บางครั้งการที่ลูกอาเจียนบ่อยๆ นั้นทำให้เรารู้สึกกังวลใจว่าลูกทำไมถึงทานอาหารไม่ได้สักที ทานทีไรอาเจียนตลอด จนลูกซึม จนให้เราตกใจนะครับ วิธีการแก้อาเจียนของลูกที่อาเจียนบ่อยๆ แก้ได้ไม่ยากเลยนะครับ ผมมีข้อแนะนำดังนี้ครับ เริ่มต้นจากการที่ให้คุณลูกทานสารอาหารที่เป็นสารน้ำเท่านั้นนะครับ เช่น น้ำเกลือแร่ น้ำหวาน หรือนม หรือโอวัลตินนะครับ โดยคุณแม่สามารถที่จะป้อนครั้งละ 5 ซีซี หรือ 1 ช้อนชานั้น ทุกๆ 5 นาทีเป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ เมื่อครบ 1 ชั่วโมงแล้ว ลูกไม่มีอาการอาเจียน ให้คุณแม่เพิ่มปริมาณเป็น 10 ซีซี หรือ 2 ช้อนชานะครับ แต่ห่างไปเป็น 10 นาที เป็นเวลา 1 ชั่วโมง ถ้าลูกไม่มีการอาเจียนก็ให้เพิ่มครั้งละ 5 ซีซี และก็เวลาห่างกันออกไปเป็นอีก 5 นาทีนะครับ เมื่อลูกอาการอาเจียนดีขึ้นแล้ว วันรุ่งขึ้นถึงจะเริ่มป้อนเป็นอาหารโจ๊กได้นะครับ ถ้าทำอย่างนี้ได้รับรองได้ว่าอาการอาเจียนลูกหายได้แน่นอนครับ อย่าลืมติดตามข้อมูล 90 ปีแข็งแรงในคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ